สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Cat Eye Tarot นะคะ วันนี้จะเป็น Pick a Card episode แรกของเรานะคะ ด้วยหัวข้อเรื่องความรักที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่จะเป็น Timeless นะคะ สามารถแบบดูได้ตลอด จะมีรูปให้เลือกสามใบนะคะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ใบที่หนึ่งจะเป็นสิงโตอิสตานะคะ ใบที่สองจะเป็น The Sun นะคะ แล้วก็กองที่สามจะเป็นชากิน่าค่ะ ให้ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ให้เลือกไพ่ใบที่การ์ดใบที่ตรงกับใจคุณครั้งแรกที่เห็นนะคะ ตามเซนส์นะคะ และกำหนดจิตให้ถามถึงว่าความรักที่เราหวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ สิงโตคือไพ่กองที่หนึ่ง The Sun คือไพ่กองที่สอง แล้วก็ชากิน่าคือไพ่กองที่สามนะคะ ให้เวลาเลือกห้าวินะคะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย สำหรับไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ผู้ที่เลือกนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดทาง ขออนุญาตเปิดดูความรักความเป็นไปของสิ่งที่คุณคาดหวังในไพ่กองที่หนึ่งนี้นะคะ ว่าความรักที่คุณคาดหวังไว้สมหวังไหมหรือเป็นยังไงนะคะ ขออนุญาตเปิดค่ะ ความรักที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ อืม จริงๆสิ่งที่คุณหวังไว้อะจะเป็นเหมือนกับว่าคุณอยากให้ความรักของคุณอะชัดเจนนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยาวนานแล้วก็มั่นคงเนาะ เป็นแบบ Empress สำหรับเขานะคะ ในใจเขา แล้วก็อยากให้เขาชัดเจนนะคะ Nine of Swords ก็คือเข้าหาคุณอย่างชัดเจนอะไม่ต้องปิดบังหรือไม่ต้องมาแทงกั๊กอะไรอย่างเงี้ย คุณอยากได้ความรักแบบนั้นนะคะ อยากมีการแบบเริ่มต้นที่ชัดเจนเคลียร์นะคะ ไม่ต้องมาแทงกั๊กกันเงี้ย คุณอยากได้ความความชัดเจน แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ในปลายทางคุณจะได้นะคะ เพราะไพ่สรุปมันคือไพ่ที่แบบเขาจะเข้ามาหาคุณแบบชัดเจน แล้วคุณก็จะเป็นที่รักของเขา แต่สถานการณ์ตอนช่วงแรกก่อนที่จะลงเอยไปที่จุดที่ว่าคุณจะได้ชัดเจนต่อกันเนี่ย มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คลุมเครือ The Moon ก็คือแบบมันหาทางออกไม่ได้นะคะ คุณก็พยายามจะใช้สติปัญญาในการแก้แก้ไขปัญหา แต่ว่าปัญหานี้มันยังอยู่กับคุณสี่เหรียญก็คือเหมือนแบบมันยังติดอยู่ในใจคุณอ่ะ คุณอยากจะเคลียร์อยากจะชัดเจน แต่ความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้มันเหมือน on on off off อะค่ะ แล้วคุณก็ไม่รู้จะไปทางไหนไพ่สองเหรียญสองดาบนะคะไม่รู้จะเลือกยังไงแล้วก็ตัวคุณเองก็เก้าเหรียญคือคุณก็ คือจริงๆคุณก็คิดในใจว่าต่อให้คุณไม่มีใครคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวเองไพ่เก้าเหรียญมันเป็นไพ่ที่เหมือนแบบผู้หญิงที่ ผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความมั่นใจในตัวเองที่ว่าเออถ้าเกิดว่าไม่ไม่ได้ดีตามที่เราต้องการอ่ะไม่หรือว่าไม่ได้เป็นไทป์หรือสเปคที่เราต้องการเราก็ไม่เอาเราก็อยู่คนเดียวได้ เราคาดหวังความรักที่สมบูรณ์แบบนะคะต้องการความชัดเจนค่ะ อืมแต่ว่าด้วยด้วยบริบทหลายๆอย่างมันทำให้ไม่เคลียร์นะคะคุณก็เลยเนี่ย เลือกว่าจะอยู่คนเดียวหรือว่าจะคบกับ คบแบบนี้นะคะมันเลยทำให้ลักษณะความรู้สึกของคุณเลยคลุมเครือแต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ย มันจะสมหวังที่คุณต้องการค่ะแต่ต้องผ่านอารมณ์ความ ไม่มั่นคงทางอารมณ์หรือความไม่แน่นอนอะไรผ่านอุปสรรคไปให้ได้ก่อนนะคะ มาดูกันค่ะว่า สองเหรียญเรื่องอะไรนะคะสองดาบเรื่องอะไร อันนี้ไงตรงเลยกับเก้าเหรียญเนี่ยสี่ดาบก็มา Hermit ก็มามันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณก็หวงแหนความโสดของคุณเพราะว่าคุณก็อยู่ได้ด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณเติมเต็มด้วยตัวคุณเองอ่ะคุณมีทุกอย่างพร้อมสติปัญญารูปร่างหน้าตาความสามารถหน้าที่การงานหรือการเรียนคุณก็เป็นที่สนใจเป็นจุดเด่นนะคะคุณก็เลยแบบ คิดหนักเลยว่าอืมอยู่คนเดียวดีกว่าไหมถ้าเกิดว่ามันไม่เคลียร์แบบนี้คุณก็เลือกที่อยากจะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เขาคนนั้นนะคะ อืมเขาคนนั้นที่เข้ามาหาคุณก็เป็นคนที่ มีฐานะนะคะแล้วก็เป็นคนที่เก็บความรู้สึกค่ะก็ว่าทำไมคุณถึงรู้สึกว่าคลุมเครือไม่ชัดเจนนะคะ เขาก็ถือทิฐิถืออีโก้เหมือนกันนะคะตัวเขาเองก็เหมือนคิดว่าเขาก็มีอะไรดีๆเหมือนกันเขาก็เลยไม่ค่อยตามไม่ค่อยง้อต่างคนต่างถือถือทิฐินะคะมันเลยเป็นเหมือนแบบ แบกรับแบกรับความรู้สึกกันนะสิบสิบคทากันทั้งคู่ว่า เอ๊ะมันยังไงจริงๆแล้วคือเขาไม่คุยกันอะแล้วทางฝั่งเขาคนนั้นก็แบบเด็กดาบใส่คุณอะเหมือนถืออีโก้ใส่คุณเหมือนกันอะตัวคุณเองก็ใช่ย่อยค่ะคุณก็เป็นราชินีถือดาบใส่เขาคือเป็นลักษณะของการที่ว่าความรักของของคนเด็กนี้ก็คือเป็นคนที่แบบ ไม่ยอมลงให้กันนะคะเนี่ยค่ะไม่ยอมลงให้กันแต่ว่ายังมีความรักความปรารถนาดีต่อกันอยู่ทั้งคู่นะคะหวังดีต่อกันแล้วก็จริงๆแล้วถ้าเราลด ลดทิฐิลดอีโก้ลงไปเนี่ยความสัมพันธ์จะพัฒนาไปได้ค่ะ Hierophant คือระยะยาวนะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คอยช่วยนำทางคุณนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณก็คือจากหน้าไพ่ก็คือว่า คุณสองคนถ้าจะรักและอยากให้ความสัมพันธ์นั้นไปต่อได้ คุณต้องลดอัตราตัวตนลงไปทั้งสองทั้งสองทางนะคะ คนใดคนหนึ่งลดไม่ได้เพราะคุณมีด้วยกันทั้งคู่ เป็นคนที่ไม่ยอมกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็เลือกที่จะไม่พูดนะคะ ส่วนอีกคนนึงก็พูดแบบ ตรงจนแบบอีกฝ่ายรับไม่ได้ไงค่ะ พยายามปรับความสัมพันธ์จะไปได้เนี่ยมันจะต้องปรับกันทั้งสองคนนะคะ มันไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งปรับได้ครั้งเดียวนะคะ คุณอย่าเอาชนะกันไป เพราะว่าความรักเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการเอาชนะหรือการทดลองลองใจนะคะ มันเป็นเรื่องของการปรับเข้าหากันนะคะ เนี่ยนะคะจบแล้วนะคะค่ะสำหรับกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง The Sun นะคะ มาดูกันค่ะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เกี่ยวกับความรักที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ สำหรับกองที่สองนะคะ ขออนุญาตเปิดทางค่ะ ขออนุญาตเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทาง ขอให้ได้รู้นะคะ พลังงานให้คนที่เลือกกองที่สองนะคะ ว่าความรักที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไง มีแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ อืม ห้าถ้วย The Star The Moon Lover สามคทา The World หนึ่งเหรียญนะคะ สามดาบ ราชินีดาบ อ่ะโอเค อืม มันเป็นไพ่ของแบบความผิดหวังแบบความไม่สมบูรณ์ของความรักนะคะ ห้าถ้วยนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบคุยกันแต่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ The Star ก็คือเหมือนอยู่อยู่ไกลกันนะคะ The Moon นะคะ มีความไม่ไม่ไม่มั่นใจกันเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็คุณคุณก็ยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่ แล้วก็สามคทาก็คือเหมือนมองมองภาพรวมมองอนาคตไปด้วยกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ คุณ คุณก็แบบ The World นี่มันเหมือนแบบว่าจริงๆมันเป็นไพ่ความรักที่ดีนะ แต่ว่าถ้าแปลอีกอันหนึ่งก็คือแบบโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มีไพ่หนึ่งเหรียญใหญ่เข้ามานะคะ ก็หวังว่าจะมีอนาคตมีอะไรเริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะคะ แต่ว่า มันอาจจะมีเหตุการณ์รักทางเลือก หรือว่ามีการคบแบบมีมือที่สามอะไรเข้ามาไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขาอะนะคะ มันออกมาเป็นไพ่สามดาบนะคะ ก็คือแบบอาจจะมีการ ผิดหวังเสียใจมีการนอกใจอะไรกันเกิดขึ้น แล้วก็มันทำให้คุณตัดสินใจที่จะ อยู่ด้วยตัวคนเดียวอะค่ะไพ่กองนี้นะคะคุณเลือกที่จะอยู่ด้วยตัวคนเดียวเพราะว่ามันเป็นความรักแบบเหมือนคุณอาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามารู้ทีหลังว่าคุณอาจจะเป็นไม่ใช่คนเดียวของเขาอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นไพ่ที่เหมือนบอกว่าสิ่งที่คุณสงสัยคลุมเครือมาตลอดของคุณนะว่าเอ๊ะอะไรยังไงทำไมทำไมมันเหมือนไม่เป็นมันไม่ใช่เหมือนแบบเอ๊ะเขามีใครหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันปรากฏว่ามันเป็นไพ่แบบ lover ก็คือเหมือนไพ่ทางเลือกนะคะไพ่กิ๊กไพ่แบบเหมือนมีความรักซ้อนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ขึ้นมากับ Three of Swords นะคะอ่ะแล้วก็ The Moon มันก็คือเหมือนลักษณะที่ว่าบางทีเราอาจจะเป็นรักซ้อนโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่เราก็คลางแคลงใจสงสัยแหละด้วยระยะทางด้วยอะไรมันทำให้เราไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้คุยกันแล้วเขาก็ดูมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปกับเราหลายๆอย่างนะคะจนคุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณอาจจะไปเจออะไรเข้าที่รู้สึกว่าเอ๊ะน่าจะไม่ใช่ละคุณก็เลยเลือกที่จะตัดนะคะเลือกที่จะคุยเคลียร์ว่ายังไงแต่ว่ามันยังไม่ถึงขั้นที่ว่าเลิกกันเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นไพ่ว่าจบความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเคลียร์หรือว่าเลิกเพื่อเริ่มต้นใหม่ Tower Death อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่มี Devil มันก็ไม่มี Hangman มันก็ไม่มีแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่แบบ Queen ถือดาบแล้วก็สี่ดาบก็คือเลือกที่จะแบบพูดตรงๆว่าคุณรู้สึกยังไงคุณคิดยังไงแล้วก็สี่ดาบคืออยู่อยู่อยู่กับตัวเองอะเลือกที่จะอยู่เงียบๆคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะกองนี้ก็จะเป็นเรื่องของความรู้สึกที่ว่ารักมันจะเป็นไปที่ทางไหนใช่ไหมมันเป็นลักษณะของรักสามเศร้าอ่ะกองนี้นะชาวกองนี้ที่ได้ก็จะเป็นรักสามเศร้ารักซ้อนโดยที่แบบเอ่อยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำบางคนว่าว่าตัวเองเป็นเป็นแบบซ้อนใครอะไรเงี้ยมาขยายความนะคะห้าถ้วยนะคะเรื่องอะไรราชาไม้เท้านะคะอ่าห้าไม้เท้านะคะมีเรื่องที่แบบไม่เข้าใจกันทะเลาะกันนะคะเกิดขึ้นแล้วก็ค่อนข้างจะเครียดกับสิ่งที่เป็นอยู่รอบๆตัวสถานการณ์รอบตัวคุณนะคะมันทำให้คุณคิดไปต่างๆนานาสามดาบเรื่องอะไรแปดเหรียญอ่าเด็กดาบขออีกใบหนึ่งนะคะ แปดดาบอืม เครียดเลยเนาะแล้วก็ คือทั้งคุณทั้งเขาก็เครียดนะคะเนี่ยแล้วก็เหมือนลักษณะก็คือมันเริ่มมีความแบบเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็คิดกันไปเองอะค่ะแปดดาบกับเด็กดาบก็คือเหมือนคิดไปเองแล้วก็แบบเกิดทิฏฐิมานะอะไรอย่างเงี้ยส่วนฝั่งเขาก็เป็นเหมือนเก้าดาบเขาก็เครียดเหมือนกัน ความสัมพันธ์คุณจริงๆแล้วการที่แบบจะให้คนอื่นเข้ามาเป็นมือที่สามหรือว่าคุณเป็นเป็นมือที่สามโดยไม่รู้ตัวเนี่ย คือจริงๆคุณไม่คุยกันอะ เลยมันทำให้พอมันเริ่มห่างเหินโดยระยะทางเข้ามามันเลยอาจจะทำให้เป็นจุดจุดเปลี่ยนที่ทำให้มีฝั่งไม่ฝั่งคุณก็มีคนเข้ามาฝั่งเขาก็มีคนเข้ามาเป็นการที่ทำให้แบบ ด่านทดสอบจิตใจนะคะมองว่าจริงๆแล้วอะไหนดูซิบทสรุป ขอสี่ใบค่ะ อ๋อสี่ถ้วยก็มา ห้าดาบก็มา เอ่อ ก่อนที่คุณจะถอยอะไรอ่ะก่อนที่คุณจะถอยจากความสัมพันธ์อะไรอ่ะ ไพ่แบบแนะนำนะคะว่า เนี่ยคุณพยายามใช้สติก่อนก่อนที่คุณจะตัดสินใจอะไร Chariot Hermit นะคะห้าดาบสี่ถ้วย คุณลังเลว่าคุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ดีไหมยอมแพ้นะคะ Chariot ก็คือเหมือนแบบทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย Hermit ก็มาจริงๆก็คือมันก็ไม่ได้ขึ้นไพ่ว่าจบอะไรเงี้ยแต่มันเป็นลักษณะของกองนี้จะเป็นเด็กที่เหมือนคุณเครียดคิดมากแล้วก็ไม่เคลียร์กันนะคะใช้สติเยอะๆค่ะไพ่แนะนำให้คุณมีสติและอยู่กับตัวเองนะคะค่อยๆปรับความเข้าใจค่อยๆคุยกันค่ะบางอย่างถึงจะมีการผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นแต่ถ้าถ้าเคลียร์กันแล้วและยอมรับและปรับปรุงอ่ะมันก็ไปต่อได้นะคะ กองที่สองจบแค่นี้นะคะดูกองที่สามนะคะคนที่เลือกชากิน่านะคะมาดูซิว่าได้อะไรบ้างนะคะ ค่ะความรักที่คุณหวังไว้จะเป็นยังไงนะคะ ขอสปิริตบอกหน่อยค่ะความรักที่ชาวกองที่สามนะคะหวังไว้จะมีแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางค่ะขออนุญาตเปิดดูนะคะความรักที่คุณหวังไว้ค่ะจะเป็นยังไงนะคะ ขอดูสิบใบค่ะ เจ็ดเหรียญนะคะ สเตน หนึ่งดาบ ห้าดาบ เดวิลนะคะ Power หกดาบ สองดาบ เก้าถ้วย The World นะคะ อืม มันเหมือนมีอุปสรรคระหว่างทางของความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ แต่ว่าบทสรุปมันออกมาเป็นไพ่ The World มันก็เหมือนไพ่ที่ดีในความรักนะคะ ไพ่แต่งงานเก้าถ้วยนะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ Strength นะคะ Devil นะคะ คุณทั้งสองคนอะ อาจจะต้องผ่านเหตุการณ์หนักหนาสาหัสนะคะ มีการยอมแพ้ความสัมพันธ์แล้วก็สั่นสะเทือนในความรู้สึก จนจะต้องพักเบรกความรักความสัมพันธ์กันไปแบบรักๆเลิกๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่รู้จะเป็นยังไงอย่างเงี้ย อยู่พักใหญ่ๆเลยค่ะ กว่าที่ แล้วคุณก็มี มีโอกาสที่คุณจะพยายามจะตัดใจจากเขานะคะ พยายามจะหันหลังออกมา Tower หนึ่งดาบนะคะ แต่ว่ามันทำไม่ได้ เพราะว่าคุณสองคนรักกันนะคะ Devil ค่ะ รักแบบไม่สามารถขาดจากกันได้อะไรอย่างเงี้ย จะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าคุณ คุณยังทำใจที่จะแยกจากกันไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ Strength แล้วก็ Devil นะคะ ก็เหมือนแบบ ก็รักกันมากอะค่ะ รักกันมากแม้จะผ่านอุปสรรคอะไรมามากมายจนแทบจะสั่นสะเทือนนะคะ แต่คุณจะผ่านกองเนี้ยคุณจะผ่านมันไปได้ค่ะ แล้วก็อาจจะ ถึงขั้นได้ลงเอยสมหวังแต่งงานหรือได้อยู่ด้วยกันเลยนะคะ มาขยายความกันค่ะ ว่า Tower เรื่องอะไรนะคะ เจ็ดถ้วย The Sun The Wheel of Fortune นะคะ ของร้อยแห่งโชคชะตา แล้วก็ ราชินีไม้เท้า คือมันเหมือนว่าอุปสรรคที่คุณเจออ่ะ มันจะทำให้พวกคุณทั้งสองคนสั่นสะเทือนในความรู้สึกเหมือนกันค่ะ แต่ว่ามันก็จะทำให้ได้เรียนรู้กัน แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ เรื่องของเรื่องคือคุณและเขาอ่ะ ต่างเป็นคนในความรู้สึกของกันและกันนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ คุณก็เลือกที่จะประคับประคองแม้จะผ่านปัญหาแค่ไหนนะคะ ไพ่ The Sun มาคือสุดท้ายมันจะเป็นเรื่องที่ดีค่ะ The Sun เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ มากับ Wheel of Fortune นะคะ ก็คือไพ่ที่ดีค่ะ อนาคตข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ราชินีไม้เท้านะคะ อนาคตข้างหน้าของคุณทั้งคู่ไปด้วยกันได้ดีค่ะ คุณทั้งสองคนเลือกที่จะจับมือกันเพื่อจะฟันฝ่าไปด้วยกันด้วยทัศนคติหรือด้วยบริบทรอบข้างนะคะ คุณทั้งสองคนอาจจะมีเหตุให้ไม่เข้าใจกันและยอมแพ้ แล้วก็เหมือนเทคอะเบรกกันไปพักใหญ่ค่ะ แต่ว่าคุณทั้งสองคนจะกลับมาหากันได้ในที่สุดนะคะ ด้วยความที่คุณมีความรัก ต่อกัน แล้วก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธาต่อกันทั้งคู่นะคะ เหมือนเขาเรียกว่ายังไง ถ้าแปลก็คือเหมือนพวก คนที่ศีลเสมอกันนะคะ มันก็จะนำพาอะไรดีๆเข้ามาเจอกันแม้แต่ว่า คู่แท้เนาะ มันก็ต้องต้องผ่านบททดสอบต่างๆที่มันจะต้องต้องผ่านไปให้ได้อะค่ะ ว่า แต่ละบททดสอบนั้นนะคุณยังจะเลือกที่จะจับมือกันไหมหรือคุณเลือกที่จะปล่อยมือกันหรือคุณอาจจะเลือกที่จะพักแล้วปล่อยสักพักแล้วก็กลับมาหากันใหม่นะคะแต่โดยรวมกองที่สามถือว่าโชคดีในความรักทีเดียวค่ะไม่ว่าเพราะว่าคู่ของคุณเนี่ยเขาก็จะจับมือคุณไว้ค่ะแม้จะช่วงเวลาที่ต้องห่างกันบ้างแต่เขาก็เลือกที่จะมีคุณนะคะและบทสรุปก็คืออาจจะได้รักและแต่งงานของคู่กันนะคะกองที่สามก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคำทำนายเท่านี้นะคะ